สวัสดีครับ วันนี้นายพลจะมาทำกระพงนึ่งมะนาวนะครับ กระพงนึ่งมะนาวส่วนผสมของเราก็จะมีนะฮะ กระพงตัวนี้ประมาณแปดขีดนะครับซื้อมาจากแมคโคร ทำความสะอาดด้วยเกลือนะฮะน้ำส้มสายชูเรียบร้อยแล้วครับ ไม่คาวอย่างแน่นอน ต่อไปก็จะมีมะนาว นะฮะมะนาว พริกขี้หนูซอย กระเทียมซอย ต้นหอมผักชีซอย มะนาวซอย ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา นะฮะ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง ผัก วิธีทำนะครับตอนแรกเราจะใส่เกลือลงมา ในชามผสมก่อนหน่อยนึงนะครับ แล้วก็น้ำส้มสายชู ประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะ คนให้เข้ากันนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับไม่ให้ปลาคาวนะครับเราก็จะราด น้ำส้มและน้ำเกลือนะฮะลงมาบนตัวปลาเลยนะฮะ ตัวนี้ดับคาวเลยครับรับรองได้เลยว่าปลาไม่คาวนะครับ แล้วก็เอาปลานี้ใส่หม้อ หม้อซึ้งเลยนะฮะโอ้โหปลานี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม ตอนนี้น้ำ น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาปลาลงนึ่งเลย จะนึ่งประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าปลาตัวนี้ใหญ่มากนะครับ อีกสิบห้านาทีเรามาดูกันใหม่ครับต่อไปมันจะมาทำวิธีทำน้ำยำนะครับ เราก็ใส่พริกขี้หนูที่เราหั่นไว้นะฮะลงมาเลย กระเทียมที่เราหั่นไว้นะครับ ลงมาเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะหิวข้าวแล้ว น้ำตาลทรายนะฮะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ผงปรุงรส ครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วผมก็จะใส่น้ำปลานะฮะ น้ำปลานี่ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ กะกะเอานะครับ แล้วก็จะมี น้ำกระเทียมดอง สองช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไป ก็จะใส่มะนาวนะฮะ มะนาวนี่ผมจะใส่สองลูกเลยนะครับ บีบสดๆเลยของผมเนี่ย ที่บ้านมีมะนาวฮะไม่เปรี้ยวใส่ได้อีกนะครับ ใส่ไปแล้วลูกหนึ่ง ลูกครึ่ง ผมใช้สองลูกเลยนะฮะ น้ำยำ กระพงมันนึ่งมะนาวเนี่ยฮะต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะครับบ้านๆของผมเนี่ย มีพริกขี้หนูก็ใส่พริกขี้หนูมีพริก ชี้ฟ้าก็ใส่ชี้ฟ้านะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกมากหน่อยครับชอบหวานก็ใส่น้ำตาลมากหน่อยไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีนะฮะ ลงไปก่อน เดี๋ยวผมจะพักไว้ก่อนนะฮะปลายังไม่สุกตอนเนี้ย น้ำจิ้มของผมก็ได้เสร็จแล้วนะครับ วิธีเช็คปลานะครับ รู้ว่าสุกหรือไม่สุกอะเราใช้ส้อมนี่แหละครับ แทงลงมาเลย ถ้าแทงง่ายๆเนี่ยฮะ แทงง่ายๆแบบเนี้ยปลาสุกแล้วนะครับเพราะว่าผมนึ่งมาประมาณสิบแปดนาทีแล้วก็เช็คดูด้วยด้วยส้อมนะฮะ ส้อมนี่แทงง่ายๆเลยนะฮะ แบบนี้สุกแน่นอนนะครับขออนุญาตดับไฟนะฮะ ต่อไปผมก็จะเอาปลาลงมาครับ วิธีเอาปลาลงก็แบบนี้นะฮะบ้านๆนะครับ ยกออกมาเลย โอ้โห ผมก็จะเอาน้ำปลานี่แหละฮะใส่ในในน้ำยำหน่อยนึงนะฮะ อ่า แล้วก็วางปลาลงไป เดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนจานนะฮะ ที่ใช้จานเล็กก็เพราะว่า เข้าหม้อนึ่งไม่ได้นะครับปลาตัวนี้ใหญ่มากครับผมก็เลยจะเปลี่ยนจานนะฮะให้เป็นจานใหญ่นะฮะ ตอนเสิร์ฟจะได้ดูอลังการหน่อย นะฮะตอนนี้ก็วางจานแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ ใช้น้ำยำที่เราทำนี่แหละฮะ ราดลงมาเลยบนตัวปลานะครับ กระพงนึ่งมะนาวนี่ต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ เค็มๆนะครับราดเลย ถ้าใครชอบเผ็ดก็ ใส่พริกเยอะๆก็ได้นะฮะอันนี้ผมไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่นะฮะ
ไม่มีพลัง
ต่อไปเราก็แต่งด้วยหอมนะครับ แต่งหน้าด้วยหอมจะได้น่ากินหน่อยนะฮะ แล้วก็มะนาวนะฮะ วางไปเลย ชอบวางตรงไหนก็วางไปนะฮะ ของผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ อ่า กระพงนึ่งมะนาวนี่เป็นปลา นึ่งเพื่อสุขภาพนะครับไขมันน้อยกินยังไงก็ไม่อ้วนกระพงนึ่งมะนาวเนี่ยไม่ใช่แต่ปลากระพงอย่างเดียวนะครับ ปลานี่เป็นอาหารไขมันน้อยนะฮะกินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะ สิ่งสำคัญนะครับ ใครโง่ๆเนี่ยกินอาจจะฉลาดก็ได้นะครับพูดเล่นนะครับ กระพงนึ่งมะนาวของนายพลก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณครับ